ถ้าเราอยากเสริมจมูกให้ได้ปลายพุ่งปลายยาวเนี่ย แล้วเราไปเลือกซิลิโคนขายาวๆดีไหม หรือว่าเราไปเสริมซิลิโคนแล้วลองปลายจมูก ลองกระดูกอ่อนหูหลายๆชั้นดีไหม แบบเป็นคอนโด อันเนี้ยหมอจะบอกว่ามันอาจจะได้ผลแค่ระยะสั้นแค่นั้นเองค่ะ คือไม่ได้สวยถาวรนะ เดี๋ยวก็จะเกิดปัญหา เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราทำแบบนั้นนะคะ มันเป็นการฝืนธรรมชาตินะ มันเป็นการเอาอะไรก็ตามไปดันเนื้อจมูกของเราอะค่ะ ให้มันยืดออกมา สุดท้ายไอ้เนื้อที่ถูกดันอะมันก็จะบางลงเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะทะลุออกมาได้นะคะ ถ้าเราใส่ซิลิโคนไปดันตึงจนเกินไป แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะ การที่เราจะยืดปลายจมูกให้ดูยาวแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่เสี่ยงนะ คือเราจะต้องยืดออกมาทั้ง unit เลย ต้องยืดกระดูกอ่อนปลายจมูก หรือกระดูกปีกนกที่อยู่ตรงปลายจมูกค่ะออกมาด้วยค่ะ สังเกตง่ายๆนะ ภาพก่อนแก้เนี่ยคือภาพของคนไข้ที่ใช้ซิลิโคนมาดันปลายนะ ภาพหลังแก้คือหลังจากที่หมอแก้ด้วยเทคนิคยืดกระดูกอ่อนปลายจมูก สังเกตที่ปลายจมูกและรูจมูก ทรงรูจมูก ถ้าเราใช้ซิลิโคนไปดันปลายเนี่ยรูจมูกของเรามันจะไม่ไปกับตัวปลายจมูกนะ มันจะดูขัดขัดกันยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้าเรายืดออกมาทั้ง unit นะ รูจมูกค่ะ จะยืดออกมาด้วยนะคะ และอันเนี้ยไม่เกิดความตึงและไม่สามารถทะลุเพราะว่าหมอไม่ได้ใส่วัสดุที่สามารถทะลุได้เข้าไปดังนั้นเนี่ย การยืดปลายจมูกให้ได้ผลที่ปลอดภัยและดูเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะต้องยืดคลายกระดูกอ่อนปลายจมูกออกมาทั้ง unit ไม่ใช่ใส่สิ่งแปลกปลอมไปดันเฉพาะไอ้ตรงเนื้อปลายจมูกนะคะ ถ้าเราทำแบบใส่สิ่งแปลกปลอมไปดันนะ สวยระยะสั้น ไม่นานก็จะเกิดปัญหาได้นะคะ